คุณกำลังฟัง Kai Idea Podcast สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง IDEA Podcast Podcast เพื่อการพัฒนาความคิด พัฒนาตนเอง พิชิตเป้าหมายที่คุณต้องการค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ที่ห่างหายไปนานเลยทีเดียวค่ะ วันนี้ค่ะ ไอเดียกลับมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวที่ได้อ้างอิงมาจากหนังสือ Think Again ค่ะ คิดแล้วคิดอีกทำไมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งลงมือทำอะไรใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันก็คือการที่เราอะค่ะ ควรจะคิดแล้วคิดอีกก่อนที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างลงไปค่ะ เพราะว่าเราจะเป็นอย่างไรจะมีความสุข เศร้าเสียใจ ก็ล้วนแล้วแต่มาจากความคิดของเราทั้งนั้นค่ะ และการที่เราจะประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จนั้นก็มาจากความคิดของเราเช่นกันค่ะและการที่เรานะคะ ดันคิดว่าตัวเองเนี่ยคิดถูกแล้วคิดดีแล้ว มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปก็ได้ค่ะ เราลืมไปว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดให้ดีก่อน ไม่ได้คิดแล้วคิดอีก ก่อนที่จะตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่างไปค่ะ การที่เราเป็นคนย้ำคิดย้ำทำมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะแต่เราก็ต้องรู้ว่าตอนไหนควรต้องคิดแล้วคิดอีก แล้วก็ตอนไหนที่เราควรคิดน้อยๆ แล้วก็ลงมือทำเลยค่ะ การคิดนะคะมันเป็นเหมือนเรื่องที่ทำได้ง่ายๆ แต่จริงๆแล้วมันทำยากมากเลยนะคะ ที่เราอ่ะ เราไม่รู้เลยว่าเราอ่ะควรที่จะคิดเยอะๆตอนไหน หรือว่าคิดน้อยๆตอนไหน เพราะฉะนั้นค่ะ ไอเดียเนี่ยหลังจากที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็รู้สึกว่าเออเราได้ความรู้ใหม่เนาะเกี่ยวกับมุมมองและแนวคิดต่างๆค่ะ มันทำให้เราเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับโลกใบนี้มากขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเป็นเพียงส่วนเล็กๆที่บางครั้งอาจจะเป็นเอ่อเกี่ยวข้องอ้างอิงกับเรื่องราวของต่างชาติมากเกินไป สิ่งสำคัญคือเราเนี่ยค่ะ ต้องไต่ตองสิ่งที่เราได้อ่านและคิดอย่างมีวิจารณญาณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับหนังสือเรื่อง Think Again ของอดัมเกนเนี่ยค่ะ ซึ่งทำให้ผู้อ่านเนี่ยประเมินความเชื่อและอคติของตนเองว่า เอ้ย สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันถูกหรือเปล่าค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ฟังนะคะ อยากอ่านหนังสือให้ได้ประโยชน์ค่ะ เราก็จะต้องมีการจดบันทึกขณะที่อ่านหนังสือ Think Again ด้วยค่ะ ให้จดบันทึกประเด็นสำคัญแนวคิดและข้อโต้แย้งค่ะ ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยติดตามเนื้อหาและจดจำสิ่งที่คุณได้อ่านได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ฟังมาจนถึงขณะนี้แล้วคุณผู้ฟังอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ้ย แล้วจริงๆมันคืออะไร ที่บอกว่าอย่าเพิ่งลงมือทำก่อนที่จะฟัง ก็คือว่าไอเดียค่ะ อยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยลองคิด ดีๆ คิดแล้วคิดอีกก่อนว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันส่งผลดีกับเราจริงๆแล้วหรือเปล่า เราอาจจะคิดว่าเราอะทำดีแล้วทำถูกแล้ว แต่ผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเนี่ย เราก็ต้องมานั่งทบทวนค่ะว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันใช่ สิ่งที่เราคิดว่าเราทำถูกเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันดีหรือไม่ดี แต่ผลลัพธ์เนี่ยมันแสดงให้เราเห็นแล้วว่าเราไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เราต้องการ เราจะต้องถามจากคนอื่นค่ะ เราจะต้องฟังความคิดเห็นจากคนรอบข้างด้วยว่า ถ้าหากว่าเราหาจุดบกพร่องหรือว่าจุดผิดพลาดของตัวเองไม่เจอค่ะ เราจะต้องกล้าที่จะถามคนอื่นว่า เฮ้ย เราผิดอะไร เราทำอะไรไม่ถูกต้องหรือเปล่า เราคิดว่าเราทำถูกแล้วนะ ถ้าคุณผู้ฟังนะคะ อยากที่จะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด หรือว่าอยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิม พยายาม หาข้อบกพร่อง หรือว่าจุดที่ตัวเองทำผิดพลาดให้ได้ค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะคะ ที่ฟังแล้วรู้สึกชอบหรือคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่อง ไอเดีย Podcast ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ